โอ๋ภัคจีรา ปาร์ตี้วันเกิดกับแฟนหนุ่มนักกฎหมายสุดหล่อ ความรักหวานละมุนมากเต็มเฟรมมาก นักแสดงสาวรุ่นใหญ่ โอภัคจีรา จัดปาร์ตี้วันเกิดสุดเฮฮากับก๊วนเพื่อนสนิท อาทิ นานา เมเฟื่องอารมณ์ กระแตสุภักษร เอพรทิพย์ หนิงปณิตา ที่ปีนี้ครบ 47 แล้ว แต่บอกเลยว่าสดใสเหมือนวัยรุ่นสุดๆ แม้จะเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งแล้วก็ตาม โดยเฉพาะเรื่องราวของหัวใจ ที่ตอนนี้มีหนุ่มเบียร์สรณัฐ นักกฎหมาย ทนายความสุดหล่อ คอยเคียงข้างให้กำลังใจไม่ห่าง และจากภาพของงานวันเกิดที่เบียร์ลงอวยพรให้โอภัคจีรา บอกเลยว่าแต่ละซีนนั้นโรแมนติกมาก จนหลายคนต่างทักนึกว่าซีนขอแต่งงาน ทั้งนี้เส้นทางรักของโอและเบียร์เปิดตัวคบกันเมื่อปี 2566 ถึงวันนี้ความรักมั่นคงมาก เกือบจะ 3 ปีแล้ว แม้จะเป็นรักต่างวัย ห่างกัน 7 ปี แต่บอกเลยว่าไม่ใช่อุปสรรค
ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ